วันนี้เราก็จะพาชมสวนฝรั่งกิมจูนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดหวานแอบมีแอบ โชว์นะคะว่าเดินได้ห้ากิโลแล้วนะคะ สังเกตที่โคนต้นนะคะ ปุ๋ยเนี่ยพ่อก็จะใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักพืชสดนะคะ ทำเป็นกองปุ๋ยหมักเนี่ย แล้วเขาก็เอามาใส่โคนต้นนะคะ อ่า มาดูบรรยากาศ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูก ควบคู่กันระหว่างฝรั่งกิมจูกับข้าวโพดหวานนะคะ นี่ข้าวโพดหวานเราก็ฝักเริ่มแก่เต็มที่ละ มาดูโอ้ นี่ตอนนี้สมานการเกษตรนะคะ กำลังเดินพาชม เอ๊ะ แวะกินฝรั่งกันก่อนนะ ฝรั่งปลอดสารนะคะ เด็ดจากต้นแล้วทานได้เลย
ข้าวโพดหวานนะคะ โอ้โห ฝักแน่นมาก นี่ ข้าวโพดปลอดสารนะคะ โอ้ ไม่ธรรมดา นี่ ฝักใหญ่แน่นมาก อันนี้ปลอดสารเคมี ใช้อะไร มันหวานจากอะไร น้ำเซาข้าวเหรอ
อืม
เทสอีกหนึ่งฝักนะ โอ้โห เม็ดแน่นมาก
แต่ก็ได้ถ้าไม่ซีเรียส
พริกขี้หนูสวนของเรานะคะ โอ้โห มีได้กินตลอดทั้งปีเลย ตอนนี้มีต้นใหม่เกิดขึ้นมาแล้ว ข้าวโพด อ่า มะละกอ นี่เป็นมะละกอพันเตี้ยนะคะ เด็ดง่ายมาก มีชมพู่ มีมะขามเทศ นะคะ มีฝรั่งกิมจู พริกก็มีอยู่ สองสาม ต้นนะคะ หลังจากนี้ก็เก็บกินได้ทั้งปีเลย สวนเรานะคะ ใครจะแวะมาเช็คอิน มาชมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้เลยนะคะ